giffarineรู้จริงเรื่องการเกษตร วันนี้เราขอนำเสนอการทำยารักษาแผลทุเรียนที่เกิดอาการเป็นแผลเน่า ปัญหาของการปลูกทุเรียนก็คือโรคไฟทอปธอร่าทำให้เป็นแผลที่ลำต้นกิ่ง และก็รากเน่าโคนเน่าทำให้ทุเรียนตาย เราขอนำเสนอการทำยารักษาแผลทุเรียนที่เกิดอาการเป็นแผลเน่า ในเรื่องผลิตภัณฑ์ของ giffarine ส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้เปลือกแข็งแรง รัดเปลือกเร็ว โดยที่เราเอาไปผสมกับกลุ่มยาฆ่าเชื้อราที่รักษารากเน่าโคนเน่า อย่างเช่นเมทาลักซิล ฟอสอิทิลอลูมิเนียม นอกจากนั้นเราต้องใส่ยาฆ่ามอด อย่างเช่นคลอไพริฟอสลงไปนะครับ เรามาผสมกัน เราจะใช้ตัวปูนแดงหรือดินทานยางก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มเหมือนว่าเพิ่มปริมาณของตัวยาที่เราใช้ แล้วก็เขาจะมีส่วนทำให้แผลแห้งด้วย เราใส่เข้าไปหน่อยปูนแดง ปูนกินหมากบ้านๆเนี่ยครับ แต่ผมชอบตัวนี้นะเพราะเป็นสิ่งที่เราหาได้พื้นๆโดยทั่วไป แล้วก็เป็นตัวที่เราใช้ในเรื่องของการทาแผลตั้งแต่โบราณแล้ว พอใส่ปูนแดงเสร็จเราก็ใส่น้ำ ลักษณะก็เหมือนเรากำลังทำการผสม พวกสีพวกอะไรนะครับ ก็คือว่ามันต้องเหมือนลักษณะเหมือนเหลวๆสักนิดนึง เพื่อให้ทาออกง่าย เราก็พยายามให้ตัวปูนเนี่ยเข้ากับน้ำได้อย่างดีนะครับ อย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมผลิตภัณฑ์ของ giffarine ก็คือตัวโบโลแคล ที่ช่วยทำให้เปลือกของต้นทุเรียนเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใส่ประมาณสัก1ช้อนนะครับ ส่วนมากที่เรากำหนดก็ปูนประมาณ1กิโลเนี่ยเราก็ใส่ประมาณสักขีดหนึ่งนะครับปีนี้เราทำนิดนึงนะครับ ส่วนมากเราจะทำปูนแค่ประมาณสัก ขีดเดียวเอง2ขีดนะครับ ก็พอใช้แล้ว ตัวที่2ก็คือแมกกาซิงนะครับ เป็นธาตุสังกะสี ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนในการยืดการขยายแล้วก็การรัดของเปลือก แล้วตัวสุดท้ายของ giffarine ก็คือ Blue Chelate เป็นธาตุ copper ช่วยในเรื่องของการสร้างลิกนินทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงขึ้น น้ำสีฟ้าสวยงามมากครับ ผสมแล้วเราก็ คนสักหน่อยนะครับ เมื่อเราผสมธาตุอาหารของ giffarine นะครับ ก็ประกอบด้วยโบโลแคลแมกกาซิงและ copper นะครับ ในเรื่องของการรักษาเนี่ยเราต้องใส่กลุ่มของยารักษากับยาฆ่ามอดไปด้วยนะครับ อย่างเช่นเมทาลักซิลหรือฟอสอิทิลอลูมิเนียม นี่คือสูตรสำเร็จของ giffarine ที่จะใช้พิชิตโรคไฟทอปธอร่าเราไปทำแผลกันไปกันครับ